ได้พูดไว้ใน ในช่องครับ คือหมายถึงทางช่อง YouTube ของอาจารย์เองชื่อว่า ช่องลุยผ่านเลนนะครับ แล้วตัวตัวในภาพที่ใช้มาตอนต้นน่ะตัวเข็มทิศอันนี้คือเป็นภาพของอาจารย์สันสนธินะครับ ที่ได้ไปยังปราสาทต่างๆเนี่ย แล้วก็ใช้เข็มทิศเนี่ย วางแนวให้ดูว่าแต่ละปราสาทเนี่ย ตรงตามทิศ ที่ เขาได้ตั้งใจที่จะ หันปราสาทไปทางทิศนั้นหรือไม่นะครับ ซึ่งก็ ตรง กับทิศ ต่างๆเนี่ยที่กล่าวมาเนี่ยคือเป๊ะเลยตรงตามนั้นเลยนะครับ ในภาพนี้เป็นปราสาทเมืองต่ำนะครับที่บุรีรัมย์เราจะเห็นว่าตัวติพังหรือคูเมือง ของปราสาทเมืองต่ำนี้ก็คือจะชัดมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีบาลายขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ข้างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเอียงทำมุม แปดสิบ องศานะครับ อันนี้เป็นบาลาย